เอามีเกมแซงเก้าเก้าคืนแล้วเหรอ เอ้า
เกมไหน เกมไหน
สำหรับตอนนี้นะครับ ที่ใครยังไม่รู้เหตุการณ์นะครับ ที่ผมไม่ค่อยอัปคลิปเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมทำคลิปแย่ลง เมื่อกี้ก็เพิ่งถ่ายไปแต่ว่าผมลบไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้ลงช่อง YouTube เลยนะครับ โอเคครับมาลองเล่นหน่อยดีกว่า ว่าเตอทำไมผมมีของเริ่มเกมเยอะจัง แล้วทำไมผมวิ่งเร็วจัง ผมมีเงินดีแล้วเหรอ ฉันน่ะสบายเชียว เกมนี้มันเป็นเกมประมาณ ว่าเราต้องหลบคลื่นเหรอ เจ้าว้า ไอ้ที่หลบได้ ว้าย สงสัยสปีดผมมันจะเร็วเกินไป มากันเพียบเมื่อกี้ Common Uncommon Rare Epic Legend อูดินดินดินดุน หลบก่อน เฮ้ย เฮ้ยผมได้อูดินดินดุน ในที่สุดผมก็มีอูดินดินดินดุน จะเลี้ยงพี่ให้หรูๆเลยนะครับ500 กว่า M ต่อวินาทีนะครับผมจะไปเลยวิ วาด ปุ๊บหลบได้ วิ
ก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเหรอ
วาด เปล่าปุ๊บหลบได้ วาดเตอ โห ฮะ คลื่นโละเยอะมาก โอ้ จะไปฝั่งโน้นได้ไหม ทำไมมันชอบมีคลื่นติดกันเยอะ ผมไปไม่ได้ โอ้จะถึงไหมไม่ทัน ไม่ทันผมถอยทับ
Tigger ขอยืมตัวอะไรหน่อย
ไม่เป็นไร แป๊บนึงดิกำลังหลบจากคลื่นอยู่ มันมาเยอะมาก โอ้ยวิ่งไปไม่ทัน ว้า
เออมาเลยหน่อยนะเจอ
เกลือไปเลยมันไร้ประโยชน์มาก
เออทิกเกอร์ยีต้าขอตัวที่ดีที่สุดได้ไหม
ไม่
ให้ยีต้าฟาร์มก่อนนะ
มันเป็นของทิกเกอร์ ไป
ขออันนี้
ไม่
อันนี้ก็ได้
อันนี้ไป
ยีต้า
เวล ทำไมคลื่นเยอะมาก
ไม่สนใจว่าชื่ออะไร
โว้ย โอ้ เจ็บตัวไม่ดีเท่า
ขึ้นเยอะมาก
โอร์กันเลยรถ ไม่
ได้จริงๆ
เกมนี้ยังโหด อุ้ย ถ้ามีผมมันเร็วเกินไปหรือยังไง ผมยั้งตัวเองไม่อยู่เหรอ เกือบไปรอด เดี๋ยวจะเลี้ยงให้อิ่มเลย กิ้ว แวก ตัวผมก็ยังแหลกดีครับทุกคน
แล้วทำไมชีต้าอัพไม่ได้แล้วอ่ะ
มันไม่พอ
อ้าว ก็ดูเงินดิ เอาจริงด้วย
ว้าย มันแหลก เมื่อกี้แค่ปาดหัวนิดหน่อยเองพี่ก็ไม่ให้เลยเหรอ โอ้ย โอ้ย ไปครับไปครับไปหยุดก่อนไปติด นะครับเราไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่าไหมครับ ต่อไปจะเป็น Fish It นะครับ
เป็นเอชิต้าเคยเล่น
Fish It เป็นยังไงผมยังไม่รู้เลย
เป็นเอชิต้าเคยเล่น
แรกเลยมาตรงนี้ อะไรเนี่ยกดอะไรไม่ได้เลย เป็ดซาเดอร์แต่ แล้ว เจอปลา โอ้ คลิปให้เร็ว ผมเป็นมือหนึ่งเรื่องการคลิปเร็วแล้วได้ปลากระตุ้น
โอ๊ยไม่เล่นละ
ค้นพบสายพันธุ์ใหม่ ลองใหม่
พี่ได้เจอขุดบล็อกพี่ได้เจอขุดบล็อก
ปุ้ม ได้อะไร โอ้ตัวใหม่ กลับไป ที่ตรงนี้เหรอ คือให้พ่อค้าขายปลา โอ้ได้เงินมา แล้วไปทำอะไรต่อ แท่งของโจผมปรับเป็นภาษาอังกฤษดีกว่าไม่ได้ไหว ดูอ๋อ โอเค ได้เบ็ดใหม่แล้ว อะไร ให้ทำอะไร เดี๋ยวออกไง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมกดออก กดออกไม่ได้
จะทำอะไรไม่ได้เลย
ผมไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวนะครับผมขอรีเกมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเข้ามาใหม่นะครับเมื่อกี้มันเหมือนจะบั๊กครับ และตอนนี้น้องผมก็เล่นเกมอื่นอยู่มันอาจจะมีเสียงมาแทรกนะครับ
ปึ๊บปึ๊บ
นะครับมาที่นี่
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
กดคุย อ๋อ เคยเป็นเหยื่อโอเค แล้วก็ให้ทำอะไรต่อ ทำอะไร คีย์บอร์ด อ๋อ โอเค คลิกที่อ๋อ เดี๋ยวนะ สปอนมา ครับและ ให้ผมไป นี้ โอเคครับ ไปไหนต่อ
นี่
ตกกัน
กล่อง 6 7 lucky box 6
อ๋อได้อะไรหุย1ใน2เลยนะ ได้อะไร1ใน2ได้อะไรโว้1ใน55ครับทุกคน โอ้ Amazing อ้าว คนที่ตกยาก1ได้อะไร1ใน2อีกแล้ว อู้ได้อีกแล้ว อู้1ใน2อีกแล้ว ตัวเดิมแน่นอนผมว่าตัวเดิม ว้า my god 1ใน225ว้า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  โอ้โห อันนี้ได้ตัวเดิมนะ เนี่ย1ใน2อีกแล้ว หาง่ายจะตาย อ๋อ โอเคผมทำแค่นี้เหรอ
นี่ก็
โอ้โห งั้นผมกลับละกันเดี๋ยวขึ้นทางไหน ว่ามีเพื่อนมาตกตรงนี้ด้วย สวัสดีเพื่อน โอเคครับ เรากลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วแล้วเราก็ไปขายปลากันเลย ขายปลาตรงนี้
มามีขอแป๊บนึงนะคะ
ใช่ไหมเซลโอ อู้มีเงิน1,000ซื้อเบ็ดใหม่ซื้อเบ็ดใหม่ เงินไม่พอ เก็บเงินเดี๋ยวก็เก็บเงินไว้ซื้อ งั้นผมมาตกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตกแถวๆนี้
ได้แค่ตัวนิดเดียว ถ้าเขาดูจะ
ผมได้เหรียญตาจับ
อีกก็อ่านให้หน่อย
หมดแล้ว ได้อะไรปลาการ์ตูนพ่อ หายากกว่าเดิมนะ โอเคครับเราไป ซื้อไปขายปลา ดูซิว่าจะได้อะไร โอเคเงินพอซื้อเบ็ดใหม่แล้วไปซื้อกัน เบ็ดที่ผมจะซื้ออันนี้ อู้เบ็ดสวย
ของหายหมดเลยพูดจริงของหายหมดเลย แต่ไม่เป็นไรหาได้อย่างง่ายดายด้วยแค่ขวานอันนี้อันเดียว
เออ
ฮึบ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  เฮ้ย
อู้ตัวนี้แต่ง่ายมาก นี่1 ใน 10โอ้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมเก็บเงินไปซื้อเรือใหญ่ดีกว่าครับ อุ้ยเด็ดอุ้ยอุ้ยเบ็ดหมาอยู่นะ ผมได้แค่1 ใน 2วันนี้ผมเงินไม่พอ โอเคครับผมจะไปตกนอกเมือง ผมจะไปตกกลางทะเลลึก แต่ที่นี่มันไม่ปกติ
ไปช่างมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิ่มได้อะไร
อันที่จริงหมดเวลาแล้วนะ
รู้ค่ะ
ได้ครับโอ
จะขอหาอะไรแป๊บนึง
้ โอเคแสดงว่าที่นี่ไม่ปกติแน่ครับ ไอได้อะไรเอ้ยได้อะไร1 ใน 2โอ้รอบนี้หมดแต่ช้า เฮ้ยมีปลาติดใช้นี่อุ้ยจัว จะปลาหาง่าย อ่ะเนี่ยจริงด้วย โอ้ยเมื่อกี้เร็วมาก สงสัยจะเจอปลาอะไรที่หายากๆอุ้ยจัว ได้ไร เออเอาไปแล้ว เออ ได้เลย ตัวเดิมเลย โอ้ยว้าได้เลยจวบ ตัวเดิม ไปจัว มือซื้อตกยากชะมัด โอ้
6 7
ไอเนี่ย
จะก็เล่นด้วยไหม
ไม่ตอนนี้น้องผมกำลังเล่นเกม
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตบตบตบ เฮ้ย ไม่ไม่กูจะขึ้น โอ้ ว่าแต่สนใจน้องจนผมลืมตกปลา โอ้ยละ
แอนสบาย โอเค
อะไร ว่าทำไมเป็นผมติดทอง
หมดเวลาแล้วนะ
วบได้เลย โอเคผมกลับไปขายปลานะครับ Fisherman Island วนรถกลับครับ พี่ครับถึงแล้วนะครับ ผมจะเอาปลาทั้งหมดมาขายนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้จริงจังมากเพราะผมอารมณ์บอดจอยอยู่นะครับ ไม่รู้จะเล่นอะไรดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรจริงจังมากนะครับ ก็แค่รู้สึกว่าอยากทำคลิปขึ้นมาเฉยๆแต่ว่า มันยังไม่มีไอเดียเท่าไหร่เลยครับ ตอนแรกก็กะจะทำเกมเก้าเก้าคืนแล้วแหละครับ แต่ว่า พอดีผมรู้สึกเบื่อไปนิดนึง และตอนกำลังทำคลิปอยู่เนี่ย ผมทำอะไรได้แย่มากเลยนะครับ
เราคิดว่าทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยด้วยนะคะว่าเราควรทำคลิป ไหนเองเพราะพวกเรารู้สึกแบบก็คืน รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากทำแล้วเบื่อ อยากทำอะไรอย่างอื่นที่เป็นเกมอื่นบ้าง ใช่ไหม Tigger
มันก็ไม่เชิงอย่างนั้นหรอกครับ แต่ใครอยากให้ผมทำคลิปเก้าคืนต่อก็บอกกันได้เลยนะครับ
แต่ถ้าอยากให้อัดคลิปอื่นบ้าง ฝากกดไลค์และกดติดตามและคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะทุกคน
เอา Among Us ไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำให้ เดี๋ยวผมจะทำ short ให้ เอ้ยไม่ใช่ short ดิผมจะทำตัวเลือกให้เลือกว่าจะให้ผมถ่ายคลิปอะไรระหว่าง Roblox ไหมครับ Among Us
ถ้าอยากเอา Roblox พิมพ์คำว่า1ถ้าบอกว่า Minecraft พิมพ์คำที่2
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเด็กก็ทำ
ถ้าบอก Among Us พิมพ์คำที่3
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเด็กก็ทำชาร์จให้เอง เฮ้ย Ghost Shark Only one Megalodon โห เจ๋ง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปกันนะจ้า